ญาติโยมหลายคนเห็นหน้าอาตมานึกว่าสามเณรมาจากไหน จริงๆแล้วเป็นพระแล้วโยม เป็นพระแล้วไปไหนก็เรียกแต่เณร นะไปไหนก็เรียกแต่เณร ทีนี้วันนี้ ก็นิมนต์มาให้บรรยายเรื่องเนี้ยเรื่องอะไรคุณโยม ผู้ประกอบการ และที่มาเนี่ยตั้งใจมาหรือถูกบังคับมา จะมีคนอยู่สามประเภทหนึ่งตั้งใจมา สองก็มีคำสั่งเดี๋ยวก็หาว่าไม่ให้ความร่วมมือ มากับเขาหน่อย บุคคลข้อที่สามยังไม่รู้เลยว่าที่มานั่งอยู่ในโครงการอะไร โดยเฉพาะมาจากอสมบอกเขาให้มา เข้าใจไหมโยม ที่สำคัญการมาที่เนี่ยไม่ใช่มาฟังเทศนะมาคุยกัน ในฐานะที่เราเกี่ยวข้องกันถูกต้องไหม ถ้าเราไม่เกี่ยวข้องด้วยกันแล้วเราก็ไม่ให้ความสำคัญถ้าท่านมาเนี่ยก็ถือว่าท่านให้ความสำคัญนะเจริญพรขอบคุณมากคุณโยม อาตมาจะเดินไปเดินมาอันนี้ก็ไว้ให้อาตมาเถอะไม่ต้องยึดของอาตมาไปนะ เพราะฉะนั้น เราเกี่ยวข้องกันถึงได้มานะเพราะเราเป็นเนื้อเดียวกันถ้าท่านใดมีคำสั่ง มีจดหมายเรียนเชิญเป็นจดหมายเวียน เชิญมาร่วมสัมมนา เพราะเขาให้เกียรติ ในฐานะที่เราได้เกียรตินั้นจริงๆแล้วท่านทุกท่านทุกคนที่มานั่งอยู่เป็นเกียรตินะครับ เป็นเกียรติ และหลายคนก็ไม่ได้เห็นเกียรตินั้นคือคนเราจะมีคุณค่าถ้าเราให้ความสำคัญกับกันและกันถูกต้องไหม และในวันนี้เราจะสัญญากับพระว่าอยู่จนถึง4 โมงเย็น ถูกต้องไหม ฮัลโหลถูกไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ คนมันมีภาระแกบอกคนมันมีภาระคนมันมีภาระ นะและที่สำคัญหลายท่านหลายคนเราพระมาเกี่ยวอะไร พระมาเกี่ยวเราไม่รู้หรอก น้ำเสีย ที่อยู่ ตรงริมคลองอยู่ ลำห้วยอยู่คลองอยู่บึงหนึ่งในนั้นมาจากของเสียที่ท่านทิ้งลงไปด้วย เรามารับผิดชอบร่วมกัน คือมันเป็นอย่างนี้คุณโยม นะมันจะเป็นลักษณะนี้เสียงอาจจะแปลงๆมันฟังไม่สบายหูหน่อยนะเพราะเป็นหวัด เหตุที่เป็นหวัดเขาบอกเป็นเพราะอาหาร แวะไปฉันข้างทางเขาใส่ผงชูรสเยอะแสบคอ โยมก็บอกว่านี่ต้องเป็นอาหารแน่เลย ไม่ใช่เลยใช่ไหมโยม <laughs> What you eat you are what you eat คุณเป็นอย่างที่คุณกินและที่สำคัญอีกประการหนึ่งคุณเป็นอย่างที่คุณคิด เรื่องของความคิดกับเรื่องของการกินเป็นสิ่งที่สำคัญ นึกดูแล้วมันนึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหมโยม นึกถึงเรื่อง หนู มันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้านเสร็จแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเอาตาข่ายมาดัก เป็นตาข่าย ไอ้หนูเนี่ยมันเห็นมันก็เลยรีบวิ่งไปบอกหมูอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยบอกแย่แล้วแย่แล้วหมูหมูช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยไปเตะตาข่ายออกให้หน่อยเกิดเรื่องไม่ดีในบ้านเราแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย หมูบอกว่าไงรู้ไหมอ้าวเรื่องของหนู กับดักหนูไม่ใช่กับดักหมู ไม่ใช่เรื่องของกูเรื่องของมึง หนูมันเสียใจมากก็รีบๆไปบอกวัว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 แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องไม่ดีในบ้านเราแล้วเอาเกิดเรื่องอะไร เขาเอากับดักหนูมาดักเนี่ยต่อไปนี้เราจะอยู่ยากแล้ว วัวก็ปฏิเสธ ความรับผิดชอบกับดักหนูก็กับดักหนูจะไม่ใช่กับดักวัวซะหน่อย เรื่องของมึงกูไม่เกี่ยว และในค่ำคืนวันนั้นเจ้าของบ้านงูเห่าเลื้อยมาจากไหนไม่รู้อยู่ มาติดตาข่ายเจ้าของบ้านก็เลย นึกว่าหนูท่ามกลางความมืดมิดไม่รู้ว่าเป็นหนูหรือเป็นงูไปจับที่ท่าไหนหรือฉกตายตื่นเช้าขึ้นมาเขียวขึ้นอืด ลูกหลานก็เสียใจเหลือเกิน ก็เลยตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้าน แขกเรือมาเยอะเหลือเกินแม่ ไม่มีอาหารล้างเลี้ยงแขกซะแล้วสิ มองไปมองมาเห็นหมูอยู่ใต้ถุนบ้าน จัดการไม้หน้าสามฟาดมีดจ้วงที่คอเป็นอาหารสัตว์ตัวแรก เสร็จแล้ววันเผาศพโยมเอ้ยคนมาเยอะมากวันฌาปนกิจศพปรากฏว่า ไม่มีอาหารอีกจัดการฆ่าวัวสุดท้ายไอ้สองตัวตายห่าเหลือหนูคนเดียวโยม ไอ้เรื่องนี้นำมาเชื่อมโยงอะไรโยม อะไรมาเชื่อมโยงว่าที่ แม่ค้าคนหนึ่งเจ๊คนหนึ่ง เจ๊คนหนึ่งที่แกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยคนเข้าร้านเพียบ แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งแกขายได้เยอะมากอ่ะขายได้เยอะมาก ถ้าขายได้เยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคนก็มา กินเยอะมาก แล้วของอาหารก็ไม่ว่าไก่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แกไม่ได้ดูอะไรเลย น้ำส้มสายชูตัวเกิดน้ำส้มสายชูเนี่ยแต่ก็ตั้งแต่ชาติที่แล้วอยู่ ใส่หมัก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 จนไปกวนขึ้นอยู่โอ้โห ไม่ได้สนใจแล้วแกบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ขายของแกกำไรแกเยอะมาก กำไรแกเยอะมาก เสร็จเรียบร้อยปรากฏ คนที่เขาไปกินก็เป็นโรคเป็นภัยและเป็นโรคเป็นภัยเกิดขึ้นแล้วไปเกี่ยวข้องกับใครรู้ไหม เอามาที่โรงพยาบาล ในแต่ละวันเนี่ย OPD ที่มันเข้ามานั่งเคยไปหาหมอไหมโยม รู้ไหมความคิดของพวกที่มานั่ง OPD พยาบาลที่เขามานั่ง OPD เนี่ยเขาคิดยังไงรู้ไหมแต่ว่าวันหนึ่งคนมานั่งเต็มพลึบเนี่ย โอ้โหชีวิตแกบอกว่าไงมันเป็นหาอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย พวกนั่ง OPD ถามดูพวกแพทย์พยาบาลทั้งหลายอยู่โรงพยาบาล ชีวิตว่าคนที่มีมากมีความทุกข์คนรักษาคนทุกข์หนักมากยิ่งกว่าเดิมนะโยม เหมือนเรื่องเล่าคนหนึ่งที่แม่พาลูกที่เป็นโรคทาลัสซีเมียพาไปหาหมอ พอไปที่โรงพยาบาลปั๊บตอนนั้นเจอหน้าหมอเปรียบเทียบกับหน้าลูก มองดูหน้าลูกที่เป็นโรคทาลัสซีเมียแล้วมองหน้าหมอ แล้วแกก็บอกกับลูกว่าลูกหนูไม่ต้องตกใจนะลูกหนูว่ายังอยู่ได้อีกนาน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะหน้าหมอกับหน้าลูกแกมันไม่แตกต่างกัน คือคนที่นั่งเนี่ยก็มีความทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วที่สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลอยู่ในเขตอำเภอโรงพยาบาลขนาดกลางเนี่ยเตียงก็ไม่พอนะครับโยมทราบไหมครับและ 80% จากคนเหล่านั้นมาจากโรคของอะไรโรคของการกินนะครับ โรคของการกินและสิ่งที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ท่านเป็นส่วนที่รับผิดชอบจรรยาบรรณของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครับท่าน ในสมัยก่อนนะใช่ไหมโยมเป็นโรคหวัดไข้หวัดหน่อยคุณที่เป็นแม่บ้านใช่ไหมรู้ว่าสมาชิกในครอบครัวเป็นไข้หวัดเป็นโรคเป็นหวัดไม่สบาย ต้มอะไรให้กิน แกงส้มดอกแค หาย เดี๋ยวนี้ดอกแค กินแกงส้มดอกแคหนักเข้าไปอีกครับท่าน ดอกแคที่เขามาขายทราบว่าแช่อะไรครับสารฟอร์มาลีนครับ แล้วไม่รู้กินไอ้โน่นก็เป็นโรคไอ้นี่ก็เป็นโรคไอ้โน่นก็เป็นโรค เหมือนอะไร เหมือนไอ้หมูปิ้งใช่ไหมโยม ถ้าจะให้อร่อยมันต้องเป็นยังไงโยม ดำนิดนิดมันหน่อยหน่อยถูกต้องไหมโยม โยม ไอ้หมูปิ้งเนี่ยถ้าไม่มีดำนิดนิดเนี่ยไม่มีมันไม่อร่อยเลยนะ กำลังจะเอาเข้าปากแล้วหน่วยส่งเสริมสุขภาพมาเลยโยมเอ้ยกินไปได้ยังไงอ่ะมันเล็งทั้งนั้น กำลังจะเอาเข้าปากอะโยม กินไปได้ยังไง มันเล็งทั้งนั้นแต่เชื่อไหมโยมพวกนี้ไม่ได้ตายด้วยโรคมะเร็ง เป็นอะไรตายก็ไม่โยมถูกตบปากตาย อันนี้ยาวเล่นเล่าให้ฟัง และที่สำคัญนะโยมและที่สำคัญอยู่ตามโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เตียงไม่พอ โรงพยาบาลโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขต้องหมดงบประมาณกับการรักษาคนมากมายเท่าไหร่ นะ เราเป็นเนื้อเดียวกันโยมและที่สำคัญถ้าเกิดรักษาไม่หาย ตายขึ้นใครรับผิดชอบเองส่งไปไหน ไปวัดอีกโยม ไปวัด วันดีคืนดีร้องไห้โอ้ พอเยอะหน้าออกไปถามสเปอร์ว่าก็เป็นอะไรตายมันเล็ง วันนี้คืนนี้ร้องไห้โอ้ ยืนขึ้นกำแพงเขาเป็นอะไรงานเข้าแล้วครับหลวงพี่เขาเป็นอะไรเขาเป็นเบาหวาน เดี๋ยวก็เบาหวาน เดี๋ยวก็มะเร็ง มะเร็งกับเบาหวานเลือกตายอะไรอยู่ เอาโรคอะไร เอาเบาหวานดีกว่าโอ้ดีมากเลยนะ ถ้าเลือกไม่เอามะเร็ง ทำไมถึงไม่เอามะเร็ง กลัวโดนยิงเพราะมันมาแค่มะเร็งใช่ไหมโยมโยมนี่ตลกเหลือเกินนะโยมนะ ตลกกับพระเหลือเกินนะ หลายคนบอกไม่เอาสักโรคถ้าเราไม่เอาสักโรคนั้นโยมก็ตายโหงโยม เพราะฉะนั้นถ้าโยมฟังอาตมาพูดเรื่องตายโยมอย่าฟังด้วยความหดหู่นะให้ฟังด้วยการตื่นรู้นะโยมนะ ให้ฟังด้วยการตื่นรู้ ให้คนทุกคนก็มีความตายเป็นที่สุด5วันที่5ต้นเดือนที่ผ่านมา ใครไม่เคยเฉียดตายไม่เคยรู้หรอกว่าความตายเป็นยังไง คนที่รู้ว่าตัวเองอีกไม่กี่นาทีจะตายเนี่ยโยมไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงวันที่5เมื่อต้นเดือนอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมโยม เครื่องบินมันลงรันเวย์ไม่ได้ตอน3 ทุ่มโยมอาตมากลับมาจากเชียงใหม่โยมงานของกรมการแรงงาน ไปบรรยายกลับมาเขาบอกว่ามีสภาพกัปตันเขาบอกว่าตอนนี้เราก็ต้อง อาตมาเริ่มรู้แล้วว่าการที่เครื่องบินขึ้นไม่ได้กับลงไม่ได้อาตมาเลือกขึ้นไม่ได้ดีกว่า ภาวะความรู้สึกของการลงเครื่องบินไม่ได้แล้วความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันหนักมากเลยนะโยมนะ ชีวิตมันแย่มากพอรู้ว่าตัวเองว่าใกล้ตายทันทีที่กัปตันบอกว่าสภาพอากาศมีปัญหามองไปนอกท้องฟ้าก็เห็นไฟสว่างไสวและที่สำคัญสว่างไสวอะไรสนามบินมืดหมดเลย สนามบินมืดหมดเลยคนในเครื่องเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมโยม ตาพนมมือนึกถึงพระถึงเจ้า ขณะก่อนขึ้นเครื่องเห็นพระเห็นเจ้าก็ยังไม่ได้สนใจมาสนใจก็ตอนที่ตัวเองใกล้ตาย และก็บอกว่าไงรู้ไหมโยมพระทำไมไม่นำสวดมนต์พระ รู้ยังไงว่าฉันไม่สวด นั่งสวดอยู่เลยนั่งสวดแต่ฉันสวดในใจ อีกโยมคนหนึ่งอยู่ข้างหลังก็มือสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะแกบอกไงรู้ไหมสาธุพระยาพระสยามเทวาธิราชโปรดจงปกป้องคุ้มครอง ลูกด้วย คนเดียว พูดอย่างนี้ ขณะจะตายได้อย่างนี้กับตัวอีกคนน่ะคิดดูดิ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะโยมนะสาธุมือสั่นเพราะอาตมากำลังสวดมนต์ในใจอยู่ท่านนี้นั้นก็ได้ยินเสียงเล็กๆเล็ดลอดออกมาจากเบาะข้างหลังบอกสาธุขอพระเจ้าพระสยามเทวาธิราชจงปกป้องคุ้มครองลูกคนเดียว แล้วแกก็สวดมนต์อิติปิโสไปต่อ อาตมาลงจากเครื่องก็เลยถามเย้าแกพอลงจากเครื่องได้โยมเอ้ยใจมันโล่ง เขาซ่อมสนามบินเสร็จประมาณสัก4 ทุ่มก็จะลงได้ก็4 ทุ่มกว่าครึ่ง บินวนอยู่ประมาณสักเกือบเลยเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมงอยู่ตรงนั้นนะเกือบชั่วโมง รู้แล้วว่าความใกล้ตายเป็นยังไงโยมเคยบ้างไหมโยม แล้วโยมรู้ไหมว่าชีวิตนี้จะตาย รู้แล้วเตรียมตัวยังไงก่อนตาย โยม ก็ต้องไปหาพระวันนี้โชคดีแล้วที่พระมาหานะโยมนะ มันสำคัญเลยเพราะลงจากเครื่องเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็เลยบอกว่าก็เลยถามโยมแกว่าโยมทำไมโยมอาราธนาถึงคิดถึงพระสยามเทวทิราชให้ปกป้องโยมคนเดียวโยม กลัวท่านจะช่วยไม่ไหว เห็นตอนหน้าตาเฉยเลยนะกลัวท่านจะช่วยไม่ไหวเอาแล้วทำไมโยมไม่ อาราธนาให้ท่านช่วยกัปตันคนเดียวเลยกับพวกเราจะได้รอดหมด โยมรู้จักท่านดีเพราะโยมนับถือมาตลอด ถ้าบอกว่ากัปตันเนี่ยกลัวท่านจะไม่รู้จัก และไม่รู้จักว่าลำไหนด้วยคิดดูครับคนครับ คิดดูจะตายอย่างเห็นแก่ตัวอีก มันเป็นจรรยาบรรณแล้ว จรรยาบรรณของความเป็นมนุษย์ที่